하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 하나, 둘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 . กระชากเร็วกระชากเร็วเข้าไหมลาวอย่างเดียวอย่าเพิ่งอย่างอื่นลาวอย่างเดียวอย่าถอยเอาดิอย่าถอยดิเข้าไหมแชมป์เข้าบ้างไหมแชมป์ได้แต้มตัวบ้างไหมแต้มเดียวเองแต้มไม่เข้าเขาเข้าด้วยแชมป์เอ้ยเบียดกอดโอบแขนสู้แขนดีสิบเล่งได้แค่นี้มิกไหนล็อกไหนแขนสู้ด้วยแขนไหนสู้ด้วยแขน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 ดีไหมพลิกตัวไหนพลิกตัวไหนสู้ด้วยแขนอย่าใช้ขาเดียวพยายามใช้ขาข้างซ้ายด้วยอ่าดีดันด้วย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 ให้เขาออกแรงดันด้วยเอาให้เข้าสองข้างด้วยซ้ายด้วยสวิตช์อย่างเดียวปังด้วยปัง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 เกี่ยวชัดปิดสะโพกชัดๆปังดีให้คิวดีดันด้วยดันด้วยปิดสะโพกน้อยนะหนักอีกได้ดันดีหรือเปล่าดันหรือเปล่าใช้ซ้ายก่อนเข้าไหมเนี่ยฮะเข้าไหมแรงไหมแรงไหม ดันด้วยดันด้วยชงดันด้วย เข้ากันเลยลาวด้วยทวิตด้วย เอาให้ดังดันล็อกแขนโกงกดสู้ด้วยแขนแขนดีๆดันด้วยกอดด้วย เบียดด้วยอันนี้ไม่ง่ายไป ไม่ได้เลย ง่ายไปง่ายไปง่ายไป ลั่นได้เต็มที่ลั่นลั่นลั่นไหนเบียดเอง ดี เดียวไม่ใช่ดันอย่างเดียว ใช่เหนือกว่าไหม มีทวิตด้วยไหม ตอนนี้โดน control อยู่ไม่รู้ตัวเลย กำลังโดน control อะไรอยู่ ล็อกเก็บเลยล็อกเก็บเล่นคนเดียวเลย control control ด้วยกดโอบบ้างเป็นบางจังหวะ เล่นในขาเดียวแน่ๆเลยเด็กชายกันดั้มเนี่ย ได้ดีดีทวิตลืมหรือเปล่า แรงหรือเปล่า ซอยเบิ้ลย้ำ สิบ เก้าใครได้ซอยมากกว่ากันใครยันเตะกว่ากัน control แขนกันดั้มเรียบร้อยแล้ว control เรียบร้อยไปแล้วเจ็ด ไม่เข้าครับขอโทษทีเตะไม่ดีครับ เตะได้ขาเดียวขอโทษทีครับคุณแม่ กันดั้มถนัดขวาครับแม่เร็ว อ่าซ้ายไม่เข้าเลย ดี กอดเลยกอดเลยท่านี้พี่แมนยูชอบ ท่านี้พี่แมนยูชอบมาก ได้ no point อ่ะ no point อ่ะ no point อ่ะกอดดีๆกอดไปเลยกอดเลย กอดเลยกอดเลย โบ๊ะ นี่บล็อกได้ดี โดนอีกแล้ว สายไม่เป็นอยู่แล้วคนเนี้ย ลืมตัวหรือเปล่าลืมตัวหรือเปล่า นี่ระวังไว้ต่อไปต่อไป ไม่มีขวาทำอะไรไม่ได้แล้วกันดั้มอ่ะไม่เคยหัดซ้ายเลย อ้าวได้ ก็ใช่ เร็ว ตัวท้องเปิดจะไปมัวโตเตะหัวทำไมล่ะ ที่ตัวที่ตัวกันดั้มมันไประวังหัวไอ้ยา เร็วเร็วโหยไม่ธรรมดาเร็ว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  ช้าช้าจะได้เหรอบอส ช้าช้า ใจเอียงข้างตลอดเลยเร็ว ท่าทางใจออกข้างตลอดเลย Inside เร็วบอสเสียเชิงเลยเสียเชิง บอสดี บอสอย่าเสียเชิง ดี ดีดี ดี ระวังล้ม ระวังล้มอย่ายอมอย่ายอม ดี ดีมิกใครก็มองมิกอยู่ แต่โชว์เหนือโชว์เหนือ กดไหลเมื่อไหร่เด มัวแต่รอกดเร็ว ติดขาเพราะว่ามิกถนัดซ้ายเขารู้กันหมดแล้วมิกเอ้ย คนมาเลยเขาคุยกันแล้วไอ้คนตัวสูงๆเนี่ยถนัดซ้ายเร็ว ไอ้ตัวสูงเนี่ย แปด เร็วเร็ว หก ห้า สี่ ไอ้แขน control แขนยังไง เดี๋ยว ไม่ต้องระวังหรอก คนนี้เขาเตะได้แต่ขวาอยู่แล้วเร็วซ้อมกดดันก่อนดันก่อนซ้อมดันก่อนดันหน้าอกดันหน้าอกทุกคนเลยดันหน้าอกดันหน้าอกกด control control แขนชัดๆหน่อยที่ตัวก่อนดันที่ตัวก่อน โดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อย เปลี่ยนเลย ทันทีเลยทันทีเปลี่ยนเลย เริ่มต้นที่ไรเริ่มต้นที่ไร ชัดๆดันชัดๆทุกเก้า แปด เจ็ด หก เอา เก้าเร็ว สู้แรงเขาไม่ได้เลยล่ะหมูหวาน จริงๆเขาต้องกลัวเราเพราะว่าเราเป็นหมูหมูหวาน เราเป็นหมูหมูหวานเร็ว แข็งแรงแข็งแรงหมูหวานเดินหน้า กดลั่นตัวตัวลั่นตัวลั่น in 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 ทุกคนรอดู inside อยู่ เร็ว เอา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  เจ็บ ออมเล่นแข็งแรงกว่านี้หน่อยแข็งแรงแล้วเร็วออมออมเคยเล่นอะไรเร็วๆบ้าง เร็วที่สุดเร็ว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 นี่คนนี้ชื่อออมครับท่านผู้ชมครับ คนนี้ชื่อออมครับดีครับดีครับเก้าแปด คนเสื้อดำชื่อจ่ายครับชื่อจ่ายออมกับจ่ายห้า สี่ สาม จ่ายจ่ายจ่ายออมออมออมเร็ว ดีซ้อมเร็ว เร็ว เร็วดัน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 ดีดี โอ้โหเฮดกาดแก้วเฮดกาดแก้ว เฮดกาดแก้ว เอาโดนหน้าหน่อยครับจิกกี้กลางเนี่ยพี่ออมจิกกี้กลางเคย ดันดิดัน ดันงอหลังหน่อย ดัน อ่าอันข้างๆรับเลยเอาข้างๆรับเลย ซ้อม อ่า ซ้อม อ่า เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาขึ้นเอาขึ้นเอียงข้าง นี่ ให้มันทางหน่อยดิให้มันขึ้นบนหน่อยดิเอาซะหน้าหงายอย่างเงี้ยเออ อ่าฮะ inside มาแล้วครับกระโดดมาด้วยครับลุกขึ้นมาครับ สอดกลางขึ้นมาครับ ได้หัวคืนครับไม่ล้มไม่ใช่อิสโก้ครับเร็ว เข้าตัวเข้าตัว กดแขนได้ด้วยครับเร็ว สอดกลางขึ้นด้วยครับ ดีสอดกลาง ไม่ได้กินยังไม่มีเลยสอดกลางยังไม่มีเลยยัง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 มาเอ้ยไอเอ้ยไออะไรแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ ไหนมือเป็นไง control ยังไงการ control เป็นไง ยังมือเนี่ยมันไม่เคยรู้จัก control นะมันดันกันส่งเดชเดชถอยหลังอีกแล้ว ใครซอยดีกว่ากัน สอดกลางลืม มีแต่ท่านี้มีแต่ท่านี้ไหนแขน control กันเป็นยัง ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมดีขึ้น เจฟฟี่เนี่ยสมกับการเป็น บอกดีขึ้น ได้ ชัดด้วยได้แล้ว อีกที เอาให้ลงหัวไม่ได้ยังไงไม่แม่นเลยอ่ะ ไม่เคยแม่นเลยไม่ใช่ round kick นะปั๊บ มัน เอ๊นี่คือภาพ slow ครับเร็วต่อ นี่คือภาพ slow ทำเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย พี่ชายเขายังเร็วกว่านี้เลยอ่ะไหนครูดูของน้องครีมหน่อยดิ อยู่ห่างๆแล้วโถมเข้ามา เอ๊บ โอ้โหล่อเข้าไปก้านคอ หันหน้าเลยดิเอ๊บ ว่องกว่านี้หน่อยโอ้ กันดั้มเร็วกว่านี้กันดั้มเร็วกว่านี้เยอะเลยอะเร็วแบบมากๆด้วย ยกขาหน้าสืบเข้าไป เร็วกว่านี้หน่อย เบียดด้วยเบียดด้วย เบียดชัดๆ เร็ว ทอลเลอร์เย้ very good ลาวลาวชอบดี ลาวลาวบล็อกแขนเป็นไง ต่ออีกต่ออีกไหนไหนดีเกือบได้มองแล้วสอดกลาง เร็ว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  ลุกขึ้นมา มากกว่านี้หน่อยสอดกลางดี ดีไหมเหนือไหมเหนือไหมลั่น หัว สิบ เก้า อย่าให้โดนหน้าพยายามโดนหัวด้านนอกเขาจะไม่เจ็บแปด เจ็ดเขายังกลัวอยู่หก มือฝ่าไปเปล่าฝ่าไปเปล่าฝ่าไปเปล่า มือมือ นี่ ขาขวาอีกแล้วอันตรายขาขวาข้างเดียวนี่แหละ พันเดียวกันดั้มเลยอะ ได้หัว สู้ด้วยแขนเป็นไง มันต้องมีระยะที่แยกด้วยอ่าตอนนี้จะยืนตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไม่ชัดเรื่องการต่อยเลยการต่อยไปไหน ไม่ดี อุ้ย อย่าตรงนี้แค่หมุนหนีเนี่ย อย่าเล่นต่อต่อต่อ ต่อยเลยดีเนี่ยนี่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเฮให้หน่อยครับเฮให้หน่อยเร็วต่อยแล้ว เนี่ยถอยหลังอีกแล้วแค่หมูถอยหลังอีกแล้ว เข้าแล้วนานไปแค่หมูหนีครับแค่หมูหนีอีกแล้ว ไหนต่อยไหนต่อยดีต่อยแล้วต่อยไหนต่อย ไหนต่อย เตะช้าอีกแล้วต่อย ใครถอยหลังเรียกชื่อนี่ใครถอยหลัง ถอยอีกแล้วถอยอีกแล้ว ถอยอีกแล้วเป็นพี่เขาไม่ใช่เหรอทำไมถอยหลังขนาดนี้ ฮะต่อยหายไม่มีต่อย เร็วต่อยหน่อย ต่อย ต่อย ต่อยแล้วตามด้วยดิตบได้ขาเดียวนี่ ไม่เห็นต่อยเลย เดี๋ยวต่อยต่อยต่อยพัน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 ตามด้วยพันเด เด พันด้วยพันด้วยยังแข็งอยู่เลยบอสเลย ยังไม่เป็นธรรมชาติบอสยังตัวแข็งอยู่เลยพัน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  ไหนต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อยเตะตัวเตะตัวเตะหัวต่อยได้ต่อยเดให้คิวเออใช้ได้เดต่อยอีกแล้ว ต่อยเหมือนเมื่อสามปีก่อนเลย ต่อยด้วยหลังมือเนี่ย มองโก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  มองโก ไหนต่อยเก้า แปด เจ็ด หกไม่สู้ไม่ใช้มือสู้เลยห้า อย่าหนีอย่าถอยหลังเนี่ยถอยหลังเลยเสีย เร็วเร็วเร็ว ไหนดันไหนลั่นไหนสอดกลางไหนมังโกไหนลั่นต่อยแล้วต่อยแล้วอย่าลืม นี่สู้สู้ระวังบนต้องจำไว้จำไว้จำไว้ด้วยเขามีสอดกลางระวังสอดกลางระวังด้วยกลางแขน control แขนยังไงอะไรคือการ control แขนระวังหัวระวังหัวกลางแขนไงคือการระวังหัวระวังกลางแขนใช่บล็อกหัวใช่ลั่นตัวเราตัวเล็กกว่าตัวระวังหัวได้แปดตัวเตะหลายๆครั้งเตะหลายๆครั้งแรงกว่านี้แรงกว่านี้แรงแรงอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยใครถอยคนนั้นไม่ได้เรื่องไหนต่อยเหยียบหัวสอดกลางตบต่อยลาวดีแต่มันไม่แข็งแรงเก้าเตะได้ขาเดียวเหรอแปดสองขาไหมเจ็ดหกไหนลั่นห้าได้ขาเดียวเนี่ยตัวเนี้ยไหนมัดไม่มีมัดแล้วอย่าถอยนะนี่แหละต่อเลยต่อเลยต่อยเร็วเร็วเก้าแปดเตะได้สองขาเก่งมากเลยเจ็ดเหยียบหัวสอดกลางต่อยเกาะต่อยเกาะห้าต่อยโอ้ยต่อยเกาะอะไรไปถึงคอเลยเอาลบโค้งโค้ง